สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลยุทธ์วิถีเต๋าสำหรับวันนี้เสนอตอนศึกเตงฉานกับดักครั้งสุดท้ายของขงเบ้ง ในสนามรบสุดท้ายของขงเบ้ง เขาไม่ได้รบเพื่อชัยชนะอีกต่อไป แต่เพื่อฝากกลยุทธ์สุดท้ายให้โลกจำและนี่คือกับดักครั้งสุดท้ายของเขาที่เตงฉาน ขงเบ้งรู้ดีว่าเขาอ่อนแอลงทุกวันศัตรูเริ่มจับทางได้ และกองทัพของเขาก็เริ่มอ่อนแรง แต่เขาไม่ยอมแพ้ สุมาอี้เริ่มเห็นรอยร้าว เขาคิดว่าศัตรูหมดแรงแล้ว แต่กับดักของขงเบ้งกำลังเริ่มทำงานอย่างเงียบเชียบ ขงเบ้งสั่งให้สร้างหุ่นฟางกระจายอยู่ตามแนวเขา ตั้งค่ายจำลองสร้างภาพหลอกว่า ทัพยังแข็งแรง ให้สุมาอี้ลังเลและไม่กล้าบุก สุมาอี้ลังเลเขาไม่แน่ใจว่านี่คือความอ่อนแอ หรือเป็นแผนซ้อนแผนและความลังเลนี้เองที่ทำให้เขาไม่กล้าบุก กลยุทธ์ของขงเบ้งในช่วงปลายชีวิตไม่ใช่เพียงการเอาตัวรอด แต่คือการวางภาพลวงตาที่ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นความจริง สร้างกับดักทางจิตใจที่ไม่มีวันคลาย นี่คือแผนลวงซ้อนลวง ขงเบ้งทำให้ศัตรูไม่สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาด และยิ่งเวลาผ่านไป ความไม่แน่ใจก็กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบ ขงเบ้งรู้ตัวดีว่าเขาอาจไม่มีวันเห็นชัยชนะอีกแล้ว แต่สิ่งที่เขาทำไว้คือสร้างความกลัว ความลังเล และกับดักทางจิตใจให้ศัตรู ซึ่งอาจทรงพลังยิ่งกว่าดาบใดๆ แม้ขงเบ้งสิ้นใจแต่แผนของเขายังทำให้ศัตรูไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว กับดักครั้งสุดท้ายไม่ใช่กับดักทางร่างกาย แต่คือกับดักทางความคิด แม้จะจากโลกไปแล้วขงเบ้งยังควบคุมทิศทางของเกมรบได้ นี่คือพลังของการวางแผนล่วงหน้าอย่างแยบยลทำให้ศัตรูเห็นเงาของเขาแม้ตัวเขาไม่อยู่แล้ว แผนของขงเบ้งไม่ใช่เพียงแค่การเอาชนะศึกหนึ่งศึกใด แต่คือการปลูกเมล็ดแห่งความกลัว และความลังเลไว้ในใจศัตรู ซึ่งอาจงอกงามยิ่งกว่ากำแพงใด ๆ ที่เขาสร้างขึ้น ขงเบ้งอาจแพ้ในสนามรบ แต่เขาชนะในจิตวิญญาณของกลศึก เขาใช้ความลังเลของศัตรูเป็นอาวุธ และแม้ยามสิ้นลมเขาก็ยังไม่แพ้ กลยุทธ์ที่แท้จริงไม่ใช่ทำลายศัตรู แต่ทำให้ศัตรูทำลายตัวเองด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจ คุณคิดว่าแผนสุดท้ายของขงเบ้งทรงพลังแค่ไหน แล้วในชีวิตจริง คุณจะใช้กลยุทธ์นี้อย่างไร คอมเมนต์บอกเราแล้วอย่าลืมกดติดตาม ตอนหน้าจุดจบของยุคสามก๊ก การล่มสลายของอัจฉริยะและการขึ้นมาของผู้เงียบงันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ